พวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
ค่ะ
คุณพวรรณ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังไม่หลุด 1,800
สวัสดีค่ะ
หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เหรียญ
คุณนงวดีและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับทองคำเมื่อวันศุกร์ก็ย่อลงมานิดหน่อยนะคะ คุณพวรรณ์ค่ะ แต่ว่ายังไม่เสียอาการนะ ยังยืนเหนือ
<chuckles>
1,800 เหรียญได้เหรียญกว่าๆนะคะ
ตั้ง1 เหรียญ
ใช่ค่ะ ทีนี้ทิศทางในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็กลยุทธ์ที่จะต้องทำสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ คุณพวรรณ์เชิญค่ะ
อืม
ทองคำปิดตลาดเมื่อศุกร์ที่แล้วที่ 1,802 นะคะ
ค่ะ
อ๋อ <chuckles>
เช้านี้เนี่ยเปิดตลาดมาก็ไปทำไฮอยู่ที่ 1,807 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จริงๆ
อืม
ถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคอะเหมือนทองคำพยายามที่จะปรับตัวขึ้น มันมีสัญญาณ ที่ time frame 1ชั่วโมงแล้วก็4ชั่วโมงเนี่ย
อืม
มี divergence ที่จะมีการ reverse เหมือนมันค่อนข้างที่จะ oversold มันกำลังจะ reverse ขึ้นแต่ทุกครั้งที่ขึ้นมาเนี่ยที่ 1,810 1,807 แล้วก็ 1,818 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ 1,828 ไม่ผ่านไปถึงแต่ละจุด
อืม
อืม
เนี่ยถูก take profit ลงมาอาจจะเป็นเพราะว่าปัจจัยที่จะ
อืม
support ราคาทองคำให้ขึ้นน่ะมีแต่ไม่มากพอ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วตัวที่กดทองคำหลักๆน่าจะเป็นตัว US การแข็งค่าของ US ดอลลาร์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการที่พันธบัตร10 ปีที่ได้ผลตอบแทน สูงขึ้นจาก1กว่าขึ้นมาเป็น 1.3 หรือแม้กระทั่งการที่ทางยูโรโซนเนี่ยมีการประกาศว่าจะไม่มีการลด
อืม
QE ไม่มีการ ลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้ยูโรแข็งค่าแล้วก็ support โทษค่ะยูโรอ่อนค่าแล้วก็ support ราคาUS ดอลลาร์ตัวนี้เองเนี่ยเป็นตัวกดดันราคาทองคำเหมือนกัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นหลายปัจจัยเนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งกดดันราคาทองคำถึงแม้ว่าทองคำเนี่ยจะมี
อืม
สายที่จะ reverse ขึ้นแต่การขึ้นก็มีจำกัดก็สังเกตได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ทองคำเริ่มออกเป็นรูปชายธงในปลายปลายสัปดาห์ก็แคบลงเรื่อยๆถึงการขึ้นของสัปดาห์นี้ก็จะคงจะต้องมาจับตามองเพราะสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีปัจจัยซึ่งค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการประชุมของประธานเฟด
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่วันอังคารวันพุธจะมีการออกมาพูดถึงนโยบายทางด้านการเงินของ เฟดว่าจะมีมุมมองยังไงแล้วก็ จะไปทิศทางไหนอันนี้น่าจะเป็นตัวหลักๆซึ่งสามารถ drive ราคาทองคำได้เหมือนกันทางบลูมเบิร์กนะคะมีการเอานักวิเคราะห์เนี่ยจากตลาดมาประมาณ 40-50 คนแล้วก็มาประมาณ ทำเป็นโพลสำรวจว่าในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ทางด้านการเงินของตลาดเนี่ยเขามองยังไงกับนโยบายของเฟด
อืม
มุมมองของนักเศรษฐศาสตร์โดยส่วนใหญ่ก็ประเมินกันออกมาในลักษณะที่ว่าเชื่อว่า การประชุมของแจ็คสันโฮ
อืม
รอบถัดไปเนี่ยน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ประธานเฟดจะมีการพูดถึงแตะการลด
อืม
QE หรือว่าแตะลดเมื่อไหร่อาจจะพูดมาว่า ยังไม่ได้ลดทันทีในปีนี้เขาเชื่อว่าการลดครั้งแรกน่าจะเริ่มลดที่เดือน
อืม
Q1 ในปีหน้าแล้วก็ ปี 22 อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย2ครั้งแล้วก็ขึ้นปี
อืม
33 23 อาจจะมีลดอัตราดอกเบี้ย3ครั้งเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คงจะต้องจับตามองตั้งแต่การประชุมเฟดครั้งนี้การประชุมเฟดการแถลงการของประธานเฟดในการประชุมแจ็คสันโฮหรือแม้กระทั่งการประชุมเฟดทั้งเดือนกันยาแล้วก็ธันวาเชื่อว่าช่วงแต่ละจุดอันนี้เป็นจุดซึ่งค่อนข้างที่จะมีผลกับราคาทองคำค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยหลักถ้าเมื่อไหร่ประธานเฟด
อืม อืม อืม
แต่ในลักษณะที่ว่าเศรษฐกิจเริ่มมองว่าการสภาวะเงินเฟ้อมันมากเกินไปแล้วอาจจะมีการลด QE อันนี้ที่น่าจะเป็นตัวกดทองแต่ถ้าครั้งนี้เรามามองใกล้ตัวนิดหนึ่งครั้งนี้ถ้าประธานเฟดไม่ได้แตะอะไรเลยไม่พูดถึงการลด QE ไม่ได้มองถึงความกังวลทางด้านเศรษฐกิจอันนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่ง support ราคาทองคำให้สามารถดีดตัวขึ้นแต่ต้องดู
อืม
อืม
ว่าการขึ้นของทองคำจะมีนัยยะแค่ไหนจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามากดดันราคาทองคำไหม
อืม
เราให้ indicator หลักที่1825จนถึง1835ถ้าเบรกผ่านไปได้อนาคตอาจจะสดใสแต่ถ้าไม่สามารถเบรกผ่านขึ้นไปได้ตรงนั้นเป็นจุด take profit ค่ะเพราะฉะนั้นเ
อืม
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 องเราประเมินว่าในสัปดาห์นี้น่าจะมีการขึ้นไป
อืม
test high
อืม
แล้วก็หลังจาก วันพุธพฤหัส สภาวะตลาดเริ่มชัดเจนมากขึ้น
อืม
ก็อาจจะเห็น ทิศทางทองคำที่ชัดเจนมากขึ้นอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ตัวไฮไลท์ถัดไปก็
อืม
ค่ะ
จะเป็นตัวการประกาศGDP ไตรมาสแรก ครั้งที่2 ซึ่งประเมินไว้ถึง8กว่าเพราะฉะนั้นค่อนข้างสูงครั้งที่แล้วอยู่ประมาณสัก6กว่าเพราะฉะนั้นเองถ้าเป็นไปตามคาดจริงๆอันนี้สวนทางกับเฟดถ้าเฟดไม่ได้ประกาศอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่า
อืม
พุธพฤหัสผันผวน
อืม
อืม
กับตัวเนี้ยสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีการประกาศผลประกอบการของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่จันทร์พุธพฤหัสเพราะฉะนั้นเชื่อว่าสัปดาห์นี้หลังจากพุธพฤหัสไปแล้วเนี่ยการผันผวนของทองคำน่าจะเยอะเพราะว่า บริษัทที่เขา ไฮไลท์กันเนี่ยจะเป็น Facebook เป็น สารพัด บริษัทที่
อืม
อืม
บริษัทเทคโนโลยี
อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะมีผลกับตลาดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเองนักลงทุนที่ชอบหวือหวาก็อาจจะเตรียม
อืม
ดูแล้วก็ดูปัจจัยทางเทคนิคแล้วก็ลงทุนไปตาม
อืม
กรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราประเมินอย่างนี้ค่ะถ้าทองคำหลุด1800ลงมาเนี่ยจุดรับจุดแรกเลยซึ่งมองว่าค่อนข้างแข็งคือ 1,790 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งสัปดาห์ที่แล้ว test หลายรอบก็ไม่หลุดลงมา
อืม อืม
ต่ำสุดมี error 1789นิดหน่อยแล้วก็ดีดขึ้นไปอันนี้เป็นจุดรับใหญ่แต่ถ้าหลุดจุดนี้ไปรับถัดไปอยู่ที่1780แล้วก็1766เป็นจุด
อืม
อืม
ที่น่าจะรับอยู่นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ทรายในระยะสั้นถ้าประธานเฟดไม่แตะอะไรที่เป็น negative กับเศรษฐกิจแล้วจริงๆไม่แตะอะไรที่เป็น negative กับทองคำจริงๆก็เชื่อว่าทองคำน่าจะมีโอกาสขึ้นไป test high ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วดูว่ายืนอยู่ได้ไหมถ้ายืนอยู่ไม่ได้ก็ take profit เป็นระยะสั้นแล้วก็ยังคงลงทุนในกรอบต่อไปค่ะ
อืมค่ะคุณพวรรณ์อย่างรอบนี้เขาขึ้นไปไฮที่สุดนี่แถวตรงไหนนะคะสำหรับทองอะค่ะ
อือฮึ อืม
หนึ่ง
1828ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรา
อืม
1828 อืม
ประเมิน 1828มันเป็นเส้นGolden Cross ถ้าสมมติสามารถขึ้นไปได้ก็
อืม
ถือว่าอนาคตค่อนข้างสดใสค่ะ
อือฮึ
อืมค่ะ
แต่มันมีอีกนัยยะหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเพราะว่า
อืม
US ดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแข็งค่อนข้างมากอันนี้ก็จะเป็น
อืม แข็ง
negative กับราคาทองคำเพราะฉะนั้นในขณะที่ลงทุนฟังตัวประกอบอื่นๆก็คงจะต้องหันกลับมามอนิเตอร์ US ดอลลาร์ด้วยว่าเขาแข็งค่ามากแค่ไหนค่ะ
อือฮึ อือ
อืมค่ะทีนี้
ฮึ
SPDR ล่ะคะ
อืม
SPDR สัปดาห์ที่แล้วขายมาไม่เยอะค่ะแค่ตันกว่าแค่นั้นเองก็ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่เพราะนั้นเอง
อืม
อืม
ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ทองคำอ่อนมากๆก็น่าจะเป็น ค่าเงินบาทซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็อ่อนมาค่อนข้างเยอะค่ะเ
อืม
อืม
กือบ 33ละตอนนี้อยู่ที่
อืม
32.9 กว่าซึ่ง
อือ
อืม
สูง
หือ
อืม
มากค่ะ
อืม
ค่ะค่ะคุณวันค่ะตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ทองนี่ให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ต้นปีจนถึงปัจจุบันผลทองให้ผลตอบแทนอยู่ที่เกือบ 10% นะคะ
อื้อฮื
อืม
อ
7-10% ค่ะแต่เป็นบาทเนี่ยมากขึ้นมากกว่าประมาณ
อืม อืม
อืม
2% ค่ะ
อืมโอ้โฮ
อืมท่ามกลางความผันผวนทั้งหลายแหล่นะคะแต่ว่าประเด็นหลักๆก็คืออย่างที่คุณพวรรณ์วิเคราะห์ให้ฟังก็คือเรื่องของทิศทางของเฟดนะคะว่าจะดำเนินนโยบายการเงินอย่างไรทั้ง
อืม อืม
QE แล้วก็เรื่องดอกเบี้ยอันนี้ยังเป็นประเด็นที่น่าจะต้องติดตามกันไปจนถึง ช่วงครึ่งหลังของปีนี้เลยใช่ไหมคะอันนี้ยังเป็นประเด็นหลักที่สุดเลยไหมคะสำหรับทิศทางทองค่ะ
จริงๆถ้าประธานเฟด รอบนี้การประชุมเนี่ยไม่ได้แตะ ลึกยังไม
อืม่
ออก hawkish tone มากเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็คงจะต้องเป็นอย่างนี้ไปสักพักแต่เขาก็ประเมินว่าโดยส่วนใหญ่แล้วในนโยบายหลักๆที่ประธานเฟดแต่ละท่านที่เคยออกกันมาเนี่ยมักจะไปแถลงที่แจ็คสันโฮ
อืม
หรือไปแถลงตอน September เดือน 9เดือน12น่าจะไปปลายปีเพราะฉะนั้นเองถึงแถลงออกมาจะมี
อือฮึ อือฮึ
ทรายเล็กๆไม่เยอะเท่าไหร่เพราะการเริ่มปฏิบัติจริงๆเขายังเชื่อว่าการลด
อืม
QE ครั้งแรกน่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่ไตรมาส 1
1ปี
อื้อฮื
ของปีหน้าหรือไตรมาส
หน้า
อ
2ของปีหน้า
อืม
แล้วกว่าจะเริ่มลด ดอกเบี้ยจริงๆต้องรอนโยบายชัดเจนของการลด QE เขาเชื่อว่าการลด QE น่าจะเริ่มลดตั้งแต่ ปีหน้าจนถึงปลายปีแล้วพอจบการลด QE ก็จะเริ่มมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเป็นถัดไปค่ะ
อือฮึ
อืมค่ะ
นิดนึงค่ะอย่างคุณไบเดนเนี่ยเขาก็พยายามผลักดันงบมันก็สัมพันธ์กับไอ้เรื่อง QE ด้วยเพราะว่าถ้าเขาผ่านงบโตๆเนี่ยมันก็จะ ทำให้เกี่ยวพันกับ QE ว่าเขาจะลดไหมคะคุณ ค่ะคุณพวรรณ์มองว่าไงคะ
คือจริงๆจริงๆต้องมองว่า
งบ
อเมริกาเขาสามารถจัดการกับตัวไวรัสตัวใหม่ได้เด็ดขาดมากแค่ไหน
อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะว่าจริงๆแล้วของเขาเนี่ยเริ่มกลับมาผ่อนคลายในระยะหนึ่งจนกระทั่งมันมีตัว
อืม
เดลต้าที่ขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นความกังวลของทางสหรัฐถ้าเขาสามารถจัดการได้ดีซึ่งตอนนี้เชื่อทั่วโลกก็เชื่อในตัวโมเดอร์นากับตัวไฟเซอร์
อืม อืม
แล้วเขาก็มีการออกมาว่าเขาสามารถจัดการได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
หลักๆน่าจะไปอยู่ที่ประชาชนที่ยอมเข้ามาฉีด
อืม
ยาต้านไวรัสกันมากแค่ไหนเพราะมีการฉีดเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
อืม
การจัดการกับตัวไวรัสได้ดีขึ้น
อืม
ก็ตัวอื่นก็
อืม
นโยบายถัดไปก็อาจจะน้อยลงการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบอาจจะน้อยลงเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม อืม
การลด QE ก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นแต่ถ้าความกังวลในเรื่อง
อืม
ตัวไวรัสเนี่ย
อืมอืม
ยังไม่จบไปยังต้องอัดฉีดต่อไปการลดQE อาจจะต้องเป็นตัวถัดไปหลังจากนี้อีกนะคะ
โอเค
อืมค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามเฟดนะอืม
ใช่ค่ะ